สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาถ่ายข้าวโพดนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ 8:30ครับ ครับ ต้นข้าวโพดได้15 วันนะครับ หลังจากที่เพาะเมล็ดนะครับ มาดูต้นจะเป็นยังไงครับ นะครับ ต้นก็กำลังโตเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ถั่วนะครับ ถั่วม่วงนี่ครับ ถั่วม่วงคนจะไม่ค่อยปลูกกันหรอกครับ เพราะมันหายากครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นกำลังโตนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่ฝนตกไป 2-3 วันนะครับ ก็จะถ่ายหลายวันแล้ว ไม่ได้ค่อยมีเวลาถ่ายครับ เพราะฝนตกอยู่ เลยเพิ่งมาถ่าย ลงนี่นะครับ บางต้นก็มีตายบ้างครับ ต้นมีตายบ้างก็ซ้ำใหม่บ้างครับ มีต้นที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ นะครับ อย่างต้นนี้ครับ อย่างต้นนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ย ต้นใหญ่เนี่ยก็ ปลูกก่อน แล้วก็ต้นเล็กนี่ปลูก หลังครับ เพราะว่า มันตายแล้วก็มาตามใหม่ นะครับ มีถ่ายให้ดูเป็นรอบๆต้นไปนะครับ ครับ ก็ปลูกมาเยอะครับ ปลูก 4-5 แถวนะครับ นะครับ อย่างต้นเล็กพวก นี้ก็ นะครับ ถ้าข้าวโพดสมบูรณ์มันจะเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับ นี่ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย5 วันยังไม่ใส่ปุ๋ย ถ้าไปใส่ปุ๋ยก็ จะโตอีกประมาณหนึ่งครับ นี่ยังแค่ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ มีต้นสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ ถ้าต้นในสมบูรณ์มันก็จะต้นใหญ่นะครับ ถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์มันก็ต้นเล็กๆนะครับ แดดก็เริ่มร้อนแล้ว และผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ